หกเหลี่ยมมึงทำยากกว่าแปดนะ เพราะแปดมึงแบ่งเฉลี่ยมุมได้ปุ๊บจบเลย แต่แปดแปดนี่มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันไม่สวย
ซูมซูมเนี่ยซูมมาเป็นหลุม
วันนี้เรามารีวิว ฝ้าหลุม
เดี๋ยวจะถ่ายให้เขาดูเนี่ยเวลาหลุมเสร็จแล้ว มึงนอนได้นอนกับเพื่อนอ่ะมึงจะได้มุมกว้างให้รอบอะ นั่งเลยนั่งนั่งหัวย่อขึ้นอ่ะมึงจะได้มุมมุมที่ เอาให้หมดทุกทุกมุมอ่ะ เออนั่นแหละ
นี่เหยียบคอครับ
ได้ไหมเต็มเต็มเหลี่ยมไหม
ไปแล้วโอเค
ค่อนค่อนมุมได้ปะ
ไม่ใช่นี่ขวา
ฮะ
เรา
อ่ะก็มีบ้างนิดหน่อย
ได้
แต่ทั้งหน้ามึงเนี่ยกระทบทั้งรุ่นนะมันก็มีบ้างนิดหน่อยถือว่าไม่น่าเกลียดนะขนาดนี้
อันนี้กำลังเริ่มครับ
ซูมช่างซูมช่างของคุณ ช่างใหญ่อยู่ของคุณ
ขึ้นโครงไว้ยังไม่เสร็จ
อย่าไปซูมไม้พูดดิ